โปรโมชั่นของผลิตภัณฑ์บูมเดือนตุลา อยากรู้ไหมครับว่าเปิด dealer ของสินค้าตัวไหนบ้างครับ เดือนนี้มีคอลลาเจน มีกาแฟ คอลลาเจนเปิดบิลเริ่มต้น dealer นะครับ ห้าร้อย กล่อง กาแฟ ห้าสิบ กล่อง เปิดบิล dealer แล้ว คุณจะได้โปรโมชั่นอะไรบ้าง หนึ่ง ทริปท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งทริป แหวนเพชรหนึ่งวง ส่วนลด สิบต่อสิบ ของสินค้าไม่คอลลาเจนหรือกาแฟ แล้วก็คูปองลุ้นชิงโชครถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันสีน้ำเงินหนึ่งคันนะครับ แล้วก็โล่เกียรติคุณจาก ดี ไอคอน เปิดบิลคอลลาเจนจากปกติราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหก บาท ส่วนลดเงินสด สามหมื่น บาท โปรส่วนลดเดือนตุลา สองหมื่นหนึ่งพัน บาท จ่ายราคาจริงๆนะครับ สองแสนแปดพันเก้าร้อยหก บาทนะครับ นอกจากได้โปรโมชั่นแล้ว ท่านยังจะได้รับคอร์สเรียนฟรีแบบบุฟเฟ่ต์ แล้วก็ได้รับการ coaching ส่วนตัวจากบอสพอวรัตพลวรัตวรกุลนะครับ ของ The iCon แล้วก็ได้สื่อภาพโปรโมท Content of the Day และก็มีการ coaching กับคุณหมอนะครับ Product Training เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สินค้าเรามีให้หมดเลยนะครับ